ได้เวลาอมยิ้มไปกับข่าวขำๆกับหัวร่อจ้อข่าวไปติดตามพร้อมกับคุณวุฒินันท์ นาฮิมเลยครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ และแล้วก็ได้เวลาของหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับ เจ้าข่าวแรกไปกันที่จังหวัดตราดไปดูวิธีไล่ช้างป่าแบบแปลกๆกัน
นี่แหละครับที่บ้านของคุณเพกสังทอง ชาวบ้านในพื้นที่ที่มีช้างป่าออกมาหากิน และก็เคยมีเหตุช้างป่าไล่ทำร้ายคนขณะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านของตน แล้วก็พังบ้านของเพื่อนบ้านข้างเคียงซะบ่อยครั้งเชียว แต่เนี่ยแหละเลยขึงลวดเป็นราวตากผ้า แล้วก็นำผ้ามาตากไว้ ทั้งเสื้อผ้าทั่วๆไป แล้วก็ผ้าถุงที่ผู้หญิงสวมใส่มาแขวนตากไว้ด้วย เพื่อป้องกันช้างป่า เพราะว่าบรรพบุรุษเขาเคยเล่าให้ฟังว่า ช้างเป็นสัตว์ตระกูลสูง ถือเป็นสัตว์บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว ส่วนผ้าถุงก็เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นของต่ำ มักจะใช้ในการล้างเวทมนต์คาถาและอาถรรพ์ด้วย น่าจะใช้ป้องกันช้างได้แหละ ก็เลยนำราวลวดไปขึงกั้นสวนลองกองที่เคยถูกช้างบุกเข้ามากัดกินผลและทำลายต้นจนโค่นล้ม
เอาผ้าถุงปั๊บเนี่ยมันถ้าไปเจอปั๊บเนี่ยมันจะไม่หลอกเข้าไปเลย คือมันจะถอยหลังอย่างเดียว คือมัน ยังไงก็เหมือนกับมัน มีของอยู่ในตัวของมันแหละเนาะมันก็รู้
ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูบ้างนะครับเผื่อ จะได้ผลจริงๆแต่ว่าใครได้ผลก็มาบอกผมด้วยนะครับเอาละครับไปจ้อข่าวกันต่อไปดูซิงานเนี้ยเป็นการจับพระคากุฏิเจ้าชุลมุนวุ่นวายขนาดไหนไปชม
เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ด่านซ้ายจังหวัดเลย เขาได้รับแจ้งว่ามีพระลูกวัดสองรูปเมาอาละวาดอยู่ภายในกุฏิวัดนาเวียงตำบลด่านซ้าย พอหลังได้รับแจ้งก็เลยนำกำลังออกไปตรวจสอบที่วัด ไปถึงวัดก็พบว่าพระลูกวัดถึงสองรูป โดยรูปแรกกำลังเดินวนเวียนไปมาอยู่หน้ากุฏิลักษณะเมาไม้เต็มที่เลย จากนั้นนำตัวทั้งสองไปตรวจค้นภายในกุฏิก็พบขวดเหล้าจำนวนมาก และที่ยังไม่ได้เปิดดื่มอีกกว่าตั้ง 30 ขวดแน่ซุกซ่อนอยู่ใต้เตียงเต็มเลย ดูสิดูขณะเจ้าหน้าที่เขากำลังเขียนบันทึกประจำวันอยู่นั้น พระทั้งสองรูปก็ยังหยิบเหล้ามาดื่มต่อหน้าต่อตา แล้วก็ยังวิ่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 งหนีไป แต่ไม่ได้วิ่งหนีตำรวจนะ แต่แกปวดฉี่ขึ้นมากระทันหัน โอ้ยไหวไหมเนี่ย
มันไปใส่รักมันไปใส่รัก เลี้ยงกันนะ ทีนี้ไปได้
ไม่ไหวไม่ไหวแกคงปวดเต็มที่อั้นไม่อยู่จริงๆเอาละครับไปจ้อข่าวกันต่อที่จังหวัดพิษณุโลกไปดูปูอนุรักษ์2สายพันธุ์ว่าแต่หน้าตาจะเป็นยังไงนะ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่าในพื้นที่บ้านร่องกล้าหมู่ 11 ตำบลชมพูอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกมีชาวบ้านไปพบปูน้ำจืดที่มีสีสันและลักษณะที่สวยสดงดงามโดยอาศัยอยู่ตามธารน้ำตกเล็กๆกลางป่าทึบ โดยส่วนมากก็จะพบบริเวณสองฝั่งข้างลำธารตามทิวเขาโอ้โห สวยงามจริงๆและบรรยากาศ พอหลังจากนั้นทางชาวบ้านก็เลยได้พาทีมข่าวเดินทางเท้าเข้าไปสำรวจบุกในพื้นที่เลยซึ่งเป็นที่ราบสลับกับภูเขาครับเจอแล้วปูที่กำลังค้นหาอยู่นี่แหละลักษณะจะคล้ายกับปูทั่วๆไปแหละครับแต่จะมีสีสันตามลำตัวก้ามและขาก็หลากสีสันสวยงามอย่างที่เห็นแหละครับโดยชาวบ้านพบปูที่อยู่ในบริเวณนี้มีด้วยกันถึง2สายพันธุ์แน่ชาวบ้านเรียกกันว่าปูแป้งและปูเปรี้ยวและหากนำปูทั้งสองชนิดที่พบมาเปรียบเทียบกันก็จะพบว่าปูเปรี้ยวนั้นจะมีสีสันที่กระดองหลังของปูและขาก็จะมีลักษณะออกสีส้มสดๆนะครับส่วนอีกชนิดก็คือปูแป้งจะมีลักษณะกระดองหลังและตามขาก็จะมีสีฟ้าน้ำทะเลไล่สีไปเป็นสีเขียวโดยเฉพาะที่บริเวณขานั่นแหละครับก็จะมีขนออกมาเต็มเลยและก็มีลักษณะตัวใหญ่กว่าปูเปรี้ยวด้วย
ตัวผู้มันจะขามจะขนกว่านี้นี่ตัวเมียค่ะ
แล้วไอ้นี่ลูกมันเหรอครับ
อันนี้ปูเปรี้ยวค่ะเนี่ยตัวแดงๆนะคะ
อ๋อมีปูเปรี้ยวอีก อันนี้
ปูแป้งปูดงแล้วอะ
ถือว่าโตสุดหรือยังมีโตกว่านี้ไอ้ปูหน้าผา
ไม่ใช่ อันนี้โตสุดแล้วค่ะ
โตสุดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ชาวบ้านเขาสัญญาเอาไว้ว่าจะไม่ไปจับมันเพื่อให้มันนั้นได้ขยายพันธุ์แล้วก็ได้พัฒนาให้อนุรักษ์ต่อไปด้วยแหละครับเอาละครับไปจ้อข่าวต่อไปไปดูซิครับว่าเจ้าจักรยานกระโดดเชือกเนี่ยหน้าตาหรือว่าจุดจบจะเป็นยังไงนะ
ยุคนี้สมัยนี้ใครๆก็อยากแสดงความสามารถเพื่อที่จะได้นำคลิปมาเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตพอจับพลัดจับผลูอาจจะได้โด่งดังในโลกอินเทอร์เน็ตกับเขาบ้างนะแม้ว่าหลายคนจะไม่ได้มีความสามารถมากมายอะไรนัก อย่างในคลิปนี้แหละครับหนุ่มรัสเซียผู้นี้ก็พยายามโชว์ความสามารถด้านการไต่เชือกอยู่แต่จุดไคลแม็กซ์สำคัญอยู่ที่เพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะต้องปั่นจักรยานเพื่อกระโดดข้ามเชือกไปให้ได้แต่สุดท้ายแล้วคอของเขาก็เกือบหักเมื่อจักรยานสะดุดเชือกทำก็หัวทิ่มถึงขั้นเพื่อนของเขาร้องออกมาว่าตายไหมเนี่ย
งานนี้ทั้งสองหนุ่มก็คงได้คลิปแบบว่าไม่ได้ตั้งใจไปเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวมาดูกันว่ายอดวิวจะล้นหลามขนาดไหนอะไรครับคุณผู้ชมแล้วทั้งหมดนี้ก็คือหัวร่อ <laughs> จ้อข่าวกับต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมครับพบกันได้ใหม่ในเก็บตกจากในช่างภาคค่ำเวลาเสาร์อาทิตย์แบบนี้ทุ่ม 20 โดยประมาณวันนี้สวัสดีครับ
เพิ่งรู้ว่าคุณวุฒินันท์หายตัวได้ด้วย
<laughs> เนี่ยกระโดดแวบหายไปเลยนะ
หายแวบไปเลย นะครับ
<laughs> ครับ